ในส่วนของกพท.เนี่ยหรือสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการออกมาเปิดเผยการคลายมาตรการการเดินทางหมายความว่าต่อไปนี้เนี่ยในวันที่1กันยายนเช่นกัน ประชาชนสามารถที่จะเดินทาง โดยสารเครื่องบินได้
อืม
แต่ว่าคุณต้องมีการเตรียมตัวโดยมีมาตรการในการเตรียมตัวเนี่ยขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ1เลยเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวก่อนเดินทางหมายความว่าต้องมีการตรวจสอบมาตรการที่จะเดินทางไปยังจังหวัดปลายทาง2เลยเอกสารและหลักฐานในการที่จะเดินทางไปยังจังหวัดปลายทางมีการตรวจสอบชื่อของคุณได้ และสามารถตรวจสอบจังหวัดปลายทางที่กำหนดการเนี่ยอย่างน้อยต้องล่วงหน้า3วัน
อืม
นะและนอกจากนี้เนี่ย ยังต้องมีการแจ้งด้วยนะระหว่างเดินทางเนี่ยคือข้อที่2เนี่ยคุณต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการของ DMHTTA และ3เลยคือขณะอยู่จังหวัดปลายทางคุณต้องมีการปฏิบัติตามคำสั่งและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดปลายทางของคุณนั่นหมายความว่าต่อแต่นี้ไปเนี่ยทุกๆจังหวัด จะมีมาตรการของตนเองในการที่ประชาชนหรือผู้ที่เดินทางไปเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดยกตัวอย่างเช่นอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ย ถ้าคุณเดินทางมานะถ้าสมมุติว่าคุณเดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วคุณจะเดินทางมาที่กรุงเทพเนี่ยคุณจะต้องมีการแสดงรายละเอียดหลักฐานต่างๆที่คุณเดินทางมา
อืม
แต่ว่าทางกรุงเทพเนี่ยทางสนามบินของกรุงเทพเนี่ยโดยเฉพาะสนามบินดอนเมืองหรือสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยจะไม่มีมาตรการการตรวจคัดกรอง แต่ถ้าเป็นอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
หรือกระบี่เนี่ยต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดตามตัวด้วยนะ
อืม
ต้องมีการแสดงใบรับรองการปลอดเชื้อโควิด -19 นั่นหมายความว่าคุณต้องมีการตรวจ หาเชื้อโควิดก่อนที่คุณจะเดินทางมา และที่สำคัญคือเมื่อคุณตรวจคุณมาถึงแล้วเนี่ยคุณต้องมีการตรวจแบบ ATK อีกรอบหนึ่งด้วย
ค่ะ
ผ่านจุดตรวจคัดกรองโดยแพทย์เท่านั้นและต้องได้รับวัคซีนครบ2เข็มแล้วด้วยคุณจะถึงจะเดินทางเข้ามาในภูเก็ตได้
อืม
อันนี้ก็เป็นมาตรการนะซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับผ่านทางด้านของเว็บไซต์นะครับ ผ่านทางด้านของเว็บไซต์ www.monicovid.com นะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์รายละเอียดต่างๆเนาะ
ถือเป็นข่าวดีค่ะ
ถือเป็นข่าวดีเพราะว่าการที่สามารถเปิดสนามบิน เปิดเส้นทางการเดินทางได้นั่นหมายความว่าประชาชนสามารถที่จะเดินทางได้และที่สำคัญคือจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ เรื่องนี้สำคัญเนาะเพราะว่าจะทำให้เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยกลับมา กระตุ้น
ค่ะ
การจับจ่ายใช้สอยของประชาชนได้อีกเช่นกัน
WeR News ข่าวในมือคุณ